สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาน่ารู้ค่ะ
ค่ะภาษาน่ารู้วันนี้นะคะไทยใหญ่และกะเหรี่ยงนะคะเรามากันใน
กะเหรี่ยงค่ะ
EP ที่ชื่อว่า
10 คำศัพท์ค่ะประจำเดือนธันวาคมค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะคะปีนี้นะคะล่วงเลยมาจนถึงเดือนธันวาคมแล้ว
ใช่ค่ะ
12 เดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงเดือนธันวาคมแล้วน้องหมิวนึกถึงอะไรคะ
เทศกาลค่ะใช่ไหมคะ
เทศกาลที่น้องหมิวชอบนั่นก็คือเทศกาล
ปีใหม่ส่ง
<laughs> ทำไมคิดนานจัง อะไรนะสรุปแล้วอะไรนะ
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นะคะก็คือวันที่1เหรอวันที่1
ใช่ค่ะ ใช่ ช่วงสิ้นปีค่ะก่อนจะถึงวันที่หนึ่ง
1 มกราคมนะคะสิ้นปี31เนาะแล้วก็ปีใหม่ก็1
ใช่ค่ะ
มกราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะคะที่ใครๆก็ชอบเนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบปีใหม่คะ
เพราะว่าจะได้เจอเพื่อน
อ๋อพี่เอ็มก็ชอบเหมือนกันปีใหม่เพราะว่าพี่เอ็มจะได้หยุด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 นั่นเองนะคะเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าค่ะว่าในช่วงเทศกาลนะคะหรือว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมันมีคำศัพท์อะไรบ้างที่เป็นภาษาไทยใหญ่และภาษากะเหรี่ยงที่เราควรจะต้องรู้ที่เราควรจะต้องรู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับคำแรกเลยค่ะเอาพอพูดถึงเดือนธันวาเนาะมันก็จะเป็นฤดูหนาวแล้วเนาะ
ค่ะ
คำแรกค่ะคือคำว่าฤดูหนาวนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะคิงกัด คิงกัดค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะตะกือคาค่ะตะกือคา
ค่ะส่วนคำที่สองนะคะก็คือคำว่าเทศกาลค่ะ
ค่ะ
เทศกาลภาษาไทยใหญ่นะคะปอย ปอยแต่จริงๆแล้วปอยเนี่ยแปลว่างานนะแล้วก็คำว่าเทศกาลเนี่ยหมายถึงแบบส่วนใหญ่ก็จะทับศัพท์เนาะ
ค่ะ อืม
ก็จะใช้คำว่าเทศกาลนั่นแหละแต่ก็อาจจะใกล้เคียงกันได้ค่ะทดแทนกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนในภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะก็จะเรียกว่าเทศกาลเทศกาลค่ะ
ค่ะแล้วก็คำที่สามค่ะคำที่พี่เอ็มชอบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันหยุดค่ะภาษาไทยใหญ่ค่ะวันหยุด วันหยุดค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะมืออุบุยมืออุบุยค่ะ
ค่ะคำถัดมาค่ะวันหยุดเราจะได้พักผ่อนค่ะ
ค่ะ
พักผ่อนนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะ ลือ ลือนะคะหรือว่าบางทีก็ทับศัพท์ค่ะพักผ่อนพักผ่อนเพราะลือเนี่ยมักจะใช้กับตอนที่เราแบบทำงานแล้วเราเหนื่อยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะโอบุยโอบุยค่ะ
ค่ะคำถัดมาค่ะคำนี้เลยเวลาเทศกาลทีไรเราก็จะได้รับของขวัญนะคะคำว่าของขวัญค่ะภาษาไทยใหญ่นะคะทับศัพท์ค่ะของขวัญ ของขวัญ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็ทับศัพท์เช่นกันค่ะของขวัญของขวัญนี่ค่ะ
ค่ะ คำถัดมาค่ะพอเราได้ของขวัญฉลองกันแล้วเนาะเช้ามาเราก็ต้องไปทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการทำบุญที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ทำบุญภาษาไทยใหญ่ค่ะทำบุญ ทำบุญค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะมาบุ มาบุค่ะ
ค่ะ ทำบุญก็จะมีตักบาตรค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะตักบาตรตักบาตรค่ะหรือว่าบางทีก็ใช้คำว่าใส่บาตรเซาบาตรนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะเซอร์เมเซอร์เมค่ะ
ค่ะคำถัดมาค่ะไหว้พระค่ะไหว้พระนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะไหว้พระ ไหว้พระค่ะ
ค่ะภาษากะเหรี่ยงนะคะบาตาบาตาค่ะ
ค่ะคำถัดมานะคะสวดมนต์ค่ะ
ค่ะ
สวดมนต์เนาะภาษาไทยใหญ่ค่ะสวดมนต์สวดมนต์
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะกอตาบา
ค่ะ
กอตาบาค่ะ
แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญไปหมดละสุดท้ายแล้วค่ะเราก็จะต้องขอพรค่ะขอพรนะคะภาษาไทยใหญ่ค่ะซูตอง
ขอพรค่ะ
ซูตองค่ะ
ค่ะส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะก็จะใช้ทับศัพท์ไปเลยค่ะก็จะว่าขอพรขอพรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วซูตองเนี่ยแปลว่าแบบขอพรหรือว่าแปลว่าแบบอธิษฐานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเราก็เลยเป็นที่มาของสะพานซูตองเป้เคยไปไหม
เคยไปค่ะ
ค่ะขออะไรบ้างคะ
ขอช่วงก่อนจะขอในเรื่องความรักค่ะ
<laughs> แล้วช่วงนี้ล่ะคะช่วงก่อนแล้วช่วงนี้ล่ะ
<laughs> ช่วงนี้น่าจะเรื่องสุขภาพค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะโอเคค่ะงั้นพี่เอ็มก็ขออนุญาตไปซูตองเหมือนกันนะคะก็พี่เอ็มก็จะต้องไปขอเรื่องอะไรเดีย ขอเรื่องไม่ขออะไรแล้วค่ะพี่เอ็มอยากจะเป็นคนสวยที่รวยมากและสุขภาพดีค่ะงั้นเราก็จะต้องไปซูตองก่อนนะคะที่สำคัญค่ะซูตองเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะที่
ใช่ค่ะไปขอ ค่ะ ไลค์กดแชร์ค่ะ
Facebook ค่ะ mhsICT Fanpage ค่ะและ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะ <laughs> และ
IG กับ TikTok ค่ะก็จะเป็น mhsICT Knowledge Park ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกลับมาพบกันนะคะกับ EP หน้าพี่เอ็มและพี่หมิวจะพาไปเรียนรู้คำศัพท์คำอะไรนั้นนะคะก็ติดตามชมกันได้นะคะกับรายการ
สร้างฝันสร้างคิดภาษาน่ารู้ค่ะ
ภาษาน่ารู้ไทยใหญ่และกะเหรี่ยงนะคะแล้วก็ใครอยากรู้ภาษาอะไรอีกบ้างหรือว่าคำศัพท์คำไหนที่ชาติพันธุ์ของเราเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะ
สำหรับ EP นี้บ๊ายบายค่ะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ